มันเป็นจอ gaming ไง มันจะมีเป้าอยู่
จอพี่ก็มี
เฮ้ย นี่ครบแล้วเนี่ย
เออแต่ว่ากูจะไปละ
ไอ้แม็กไอ้ไปเล่น
อ้าว
ใช่เหรอ
ไม่ไปรับเมียสองครึ่งไงเฮียเลิกงานสองทุ่มไอสัตว์กูจะบ้า
อ๋อ
สองทุ่ม เนี่ยโอ้โหใกล้ใกล้เวลาเลิกงามยามดีแล้วเนี่ย
เออ แต่วันนี้เล่นดึกเวลาเดี๋ยวกลับมาเล่นด้วยไปรับแค่ปากซอยเอง
ปากซอยมึงกูเห็นปากซอยเป็นชั่วโมงเลยชิบหาย
ก็กว่าแม่งจะลงมาอีกมันลงมาช้าไง
ตบดิตบเหี้ยตบแล้ว
อืม
เฮ้ย
กระชากลากกลับมา
อืม
ธรรมดาในเข้าใจ5
แม่ง
นาที5 ชั่วโมงอ่ะ
เออ
ไม่รู้
เราอะไอเราอะรีบเราไปตรงเวลา
ของกูนี่
เออ
ทุกครั้งอะพอไปถึง
เออ
นี่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเลยของกูตบแล้วกระชากลากกลับบ้านแค่นั้นแหละ
ปุ๊บ
เออไม่รู้ทำหายหนานะ
อ๋อ โหดจัด
โดนกูแน่ล่ะกูจะบอกให้
เออ ในกระจกทุกวันอ่ะ
อืม
เดี๋ยวทำเหี้ยนักหนาช้าชิบ
มีแต่คนเถื่อนนะ
เออ
หาย
เออต้องอย่างนั้นดิน้องชาย
อืมแล้วก็ตาบวมเลย
<laughs>
อ๋อเมียตาบวม
<laughs> เออ ที่แดกเส้นเลือด
เฮ้ยทำไม password ผิดวะ
แต่
เลือดแตกอะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เลือดแตก
ของกูอ่ะของกูของจริงเนี่ยกูเอาจริงอยู่เฮีย ไม่รู้เรื่องอ่ะเตรียมตัวได้เลย
เดี๋ยว
โหดเกิน
โหดอะเฮ้ยตู้พี่
นะ
มันไม่เฮ้ยทำไมวันนี้
เฮ้ยขายตู้ดิซื้ออุปกรณ์ไขมาขายตู้
อืม
แต่ไม่ใช่สกรรม
ไม่ใช่สกรรมใช่ไหม ไม่มีคนลงมาเลยวะ
มาเคลียร์วิวเลยเคลียร์วิวไหน
คิวสอง
วีสองวีสองวีสองพี่
มันมีใครมาเลยเนี่ย
จัดไป
เรามาแคมป์กันก่อน3คน
ไอ้เหี้ยรหัสอะไรวะไอ้สัตว์จำรหัสเข้าไม่ได้วะ
ไอ้นะเองดูตรงคำว่า stop ดิมันมีดำดำนูนขึ้นมาป่ะ
มาละขากูด่วนเลยกระเป๋ากูเต็มไอ้
สต็อป ตรงไหนอะ
ดูดิ
เหี้ย
เนี่ย
และเซิร์ฟนั้นดีดีอีกอย่างหนึ่งคือมึงที่ตรง
มี
มีป่ะ
ไหนเกิดตรงนั้น
มีพี่มันเหมือนห
ลูกระนาดเหรอมันทำลูกระนาดเห
กู
มันเหมือน
รอ
ไม่มันอย่างนั้นอยู่แล้วมันเพราะว่ามันไม่ได้เป็น
หำเลย
safe zone ไงมันดีตรงไหนก็เกิดตรงนั้นเหมือนเมื่อก่อนไอ้
ลูกระนาด
survival อ่ะ
มันเหมือนหำ
แต่อันนี้คือที่ตรงไหนเกิดตรงนั้นจริงแต่ว่ามี protect ไอสัตว์เกิดมามี protect
เออไอ้นั่นไม่มี protect
หมอบเร็ว กระสุน ยิงหมดแม็ก reload วิเดียวไอสัตว์ไม่มีการแอนิเมชันในการ reload ด้วย
แล้วไอ้ไปดูหน้าเพจไม่เห็นแอดมินแม่งแจ้งเฮียอะไรเลยว่าเซิร์ฟจะปรับปรุงหรืออะไร
แอด
ไอ้เหี้ยแอนิเมชันไม่มี
อันไหนวอร์มอะเนาะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
แอดมินแอดมิน
ZZAC1 เนี่ย เซิร์ฟใหม่อ่ะ
แอดมินเถื่อนแอดมินเถื่อนพี่
มันปิด
แอดมินเถื่อน
มันไม่ให้เข้าเซิร์ฟเนี่ยเลยต้องกลับมาเล่นวอร์มเนี่ย
เดี๋ยวก็เปิดปิดไม่นานหรอกมันจะมีการมันจะเล่นกันคืนนี้มันไม่มาปิดแบบนานหรอกเพราะว่าเขายิงกันคืนนี้เอาเหอะ
ไม่เราจะดูไงว่ามันปิดถึงกี่โมง
ล้านทุ่งอ่ะ
มันไม่เห็นแจ้งข่าวเฮียอะไรเลย
แต่คือแบบ reload กระสุนแม่งไม่มีอย่างนั้นอ่ะ อ้าวเฮียนั่นใครวะน่ะ
เฮ้ย
อ้าวไปละหนึ่ง
ตกใจเลยสัตว์แม่งยืนต่อหน้าต่อตากูเลยเฮียใครก็ไม่รู้
ไปละหนึ่ง
เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้ว
นี่จะตกใจเลยสัตว์เห็นแม่งยืนกระดิกหางอยู่เมื่อกี้นี้
เออ
ไอ้เหี้ยรหัสควยอะไรวะไอ้สัตว์จำรหัสเข้าไม่ได้วะ
ชาร์จเลยชาร์จเลย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ขอ อย่ายอมแพ้
อ้าวมีแน่คนเดียวเหรอเนี่ยบนเนี้ย
หืมแม็กคนเดียวอ่ะ
อ้าวไอ้เย็ดเป็ด
ไอ้เหี้ย semi ไปแล้วกู ไอ้เหี้ยมือ
<laughs>
semi
คนดีผีคุ้มเว้ย
ผมกำลังจะหลอกเลยมีแน็กอยู่คนเดียวปืนลั่นแล้ว
เหี้ยเอ้ยปืน semi เฉยเลย
<laughs> ขอ อย่า
กูนั่งดักรออย่างดีเลย
ฮะ
แม็กเม็ดเดียว
ไม่ไปไม่กินแล้ว ไม่ไปแล้วพอ พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูแกะเดี๋ยวค่อยไปซื้อ จะไปไหมแกะแม่อาบน้ำอยู่เนี่ย
อาบน้ำจากพรุ่งนี้นะ
<laughs>
ไอ้ตำรวจขี้หีหันมานี่
โอ้ น่ากิน ทำอะไรทำอะไรมากินอ่ะเธอ ไข่เจียว
เออ
<laughs> สะใจ มึงเป็นใครฟะ แต่ก็บอกเลยไอ้เซิร์ฟนั้นนะยิงโคตรตรงอ่ะไอ้สัตว์ยิงกันเป็นเม็ดเรียงเลยอ่ะ ปืนกลนะ อะไรพอ
แม่งรหัสควยเลยวะไอ้สัตว์
อะไรของแม่งวะดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลัง
กูขี้เกียจสมัครจำ password ไม่ได้ดิ
ระวังแบบไอ้แน็กนะแม่งแบนชั่วโมงนึง ปั๊มยศแน็กปั๊มยศแน็กปั๊มยศ
ปั๊มยศปั๊มยศพี่
อ๋อพี่เป็นตำรวจพี่ยิงได้
เออ ถ้าแน็กเป็นโจรแล้วแน็กยิงโจรด้วยกันจะเป็นอะไรวะพี่
ยศเองก็จะถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อย
เป็นมหาโจรใช่ไหม
อืม
มหาโจรผู้ห้ำโหด
ไอ้หน้าแปด
หำโหดนะไม่ใช่หำโหด
เฮ้ยแต่วันนี้แม่งคนไม่หลงเข้ามาเลยวะ
เออไอโรเซ่มันไม่ตามมา
เออ กูได้แล้ว เข้าได้แล้ว
เขาได้ปะ
เข้าได้แล้ว
พี่
เฮีย
KVV 2นะ
อะไรนะ
KVV 2
เอ้า ฟาร์ม map เล็กกันเหรอ
ใช่ใช่พี่เซิร์ฟนั้นมัน
ไม่มันเข้าไม่ได้เซิร์ฟนั้นมันปิด
ใช่เซิร์ฟนั้นมันปิด
เอ้า เซิร์ฟไหนเนี่ยที่บอกว่าปิด
ไอเซิร์ฟ ZZ อ่ะ
ไอ CC1 อะปิด
เออ CC1 C
อืมบริษัทมาปิด
เอ้า ก็พี่เข้า C1 อยู่เนี่ย
มันร้องรำคาญ
ไม่มันเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้มันเข้าหน้าเกมได้แต่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้
เหรอ เดี๋ยวลองดิ
อืม
อะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ยยิงกูเอายิงกูเอาเลยไอ้แม่เย็ด
กูจะเข้าเซิร์ฟนั้นเซิร์ฟนี้ปิด เออ
เย็ดตะเข้เฮีย
เข้ามาแล้วว่ะนึกมาแล้วว่ะ
เออ
เออเจ้าตัวว่าแล้วว่า ปั๊มไม่ได้แล้ว เจ้าตัวมาแล้วว่ะ
พวกมึงซ่ามากนะสินะ โอ้โหเด็กเฮีย มึงเฮียไม่เฮียมึงแอบต้นไม้ไหนสักต้นไม้หนึ่งแหละเวลากูเดินมันยิงหลังกูสินะ
เออรู้ได้ไงวะเนี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ขออย่ายอมแพ้
เข้าไปยิงสักตัวสองตัวดิ
อืม
หาเขาร้อยรอบแล้วเนี่ย ไปเอา เดี๋ยวค่อยกินของอ่ะ จะไปอมอะไรมาไหนดูดิ
เฮ้ยมองหน้าใครวะเพิ่งเกิดมายืนมองหน้าทำไมวะเฮ้ย ฮะ มองหน้าทำไม
ร้อยรอบแล้ว
มองหน้าทำไม
โอ้โหยังดี
มองหน้าทำไม
เข้าออกเข้าออกไม่อย่างเงี้ย
มองหน้าทำไม
โอ้โหยังดีเฮ้ยพี่มีคนเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมีคนเข้ามาว่ะ
มือเมื่อไหร่มือกูจะเป็นสุขสักทีเนี่ย
พี่ฟุก พี่ฟุกพี่ฟุกรับตี้
เหี้ยพวกนี้ก็ยิงกูเอายิงกูเอาเลยไอ้เนี่ยก็กวนกูไม่เลิก
พี่รับตี้เลยมี รับตี้เลยมีคนเข้ามาแล้วรับตี้เลยมีคนเข้ามาแล้ว
ช่างแม่งมันอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหพี่แม่ง
อะไร เหี้ย
มันเกิดตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่าพี่
ขึ้นตึกเลยเล่นตึกดีกว่า
โอ้เกิดกันเกิดเลยแม่เย็ด
ตรงไหนโซนพี่เหรอ
ไม่เห็นนั่นไงฝั่งบ้านแดงบ้านแดงนู่น
น้องขึ้นตึกเลย
บ้านแดงพี่
น้องขึ้นตึกเลย
เนี่ยแดงอยู่บนตึก เอฟเฟลอะ
เราดักบันไดตึกเลย
บ้านแดงบ้านแดงตรงหน้าตรงข้ามตำรวจอ่ะวิ่งไปซ้ายตรงดับเพลิง เออนั่นแหละ ดีดี
แน่จริงก็มาเด้เฮีย ขอโทษโทษ
เฮ้ย
พี่พูดเล่นนะหนู
เรียนนะน้อง
แน็กล่อตีนมาให้แล้วพี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยใครวะ แหมไอ้สัตว์
โอ้โหชิบหายละ อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนพี่ไอ้
อยู่บันไดน้องบันไดทางขึ้นดักทางขึ้นเลยน้อง
ขึ้นไหนวะ
ไอ้เวนตะไล
ขึ้นนอกขึ้นใน
ทางขึ้นมีทางเดียว
โอ้หล่น แกล้งทำเป็นหล่นนิดๆหน่อยๆ อุ้ยอ้าแยกไอ้เหี้ย
สวยน้องสวย
แม่งไอ้สัตว์
จะไปยอมให้เขาเอา
ไอ้เหี้ยนั่นก็ยิงตูดกูเหี้ย
จะไปยอมให้เขาเอา
เอาไปหมดโอ้ใจ
ยิงหาพระแสงอะไรโอ้ย
ฮะ
เออ
โหด้านหลังก็เกิดไอ้เหี้ย
โอ้ฟังกูก็ขาด
โหพี่ตัวแดง
อะไรอีก
สกอตแดงน่าจะวิ่งมาชาร์จว่ะอุ้ยอุ้ย
เข้าออก
ถึงแล้ว
ร้อยรอบว่ะเฮ้ย
ถึงแล้วใช่ปะ
อืม ยินเสียงเดินมันอยู่
เฮ้ยเข้าเป็นการเดียนเลยวะ
พี่ไอ้อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยกำลังขึ้น
โอเคโอเคพี่ แล้วว่ามันมีตัวซุ่มแถวนี้บ้างวะ
มันมาแล้วมันเดินจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่นะ
เออ เดี๋ยวนะอุ้ยตกใจเลยเฮีย เฮ้ยพี่ด้านหลังโปรเจกต์ขาวหนึ่งตัวพี่ฟุกอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวเดี๋ยวนะจัดการพี่ฟุกก่อน อย่าให้เขาได้เกิดแบบ
โปรเจกต์ขาวกูเอง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ตีกูมันเลย
พี่แม็กเลขอะไร อ่ะตีละตีละ
ตัวประสาทชิบหาย เอาเข้าไปไอสัตว์ ไอตำรวจมึงปั๊มยศเหรอ ลบทีละ20ยิงกูอ่ะ
อ๋อพี่ชายกูมาแล้ว
เฮีย บังเกอร์รีไวยังวะ
เฮ้ยลืมตั้ง macro ว่ะเหี้ย
เฮ้ยลายสกอตไปไหนแล้ววะ
อยู่แถวนี้แหละ
โหเหลือ11
พี่มันชาร์จ
แดกมันอยู่ใต้บ้านน้อง
เฮ้ย ใกล้ตายแล้วพี่ตายปะ
ตายแล้วใต้บ้านตัวใต้บ้านตัวใต้บ้าน
เดี๋ยว ไปทำมาโคแม่งโล่ซ้อนแม่งเลยเฮีย
ใต้บ้านไหนอะพี่
ลืมตั้ง macro มา
มันยิงพี่แม็กตายอยู่
ใต้ตึกเราเหรอ
ไม่เอากูขี้เกียจว่ะ
น้องอ่ะเห็นป่ะมันเดินผ่านไปน่ะมันจะไปขึ้นบันไดเว้ย
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวแน็กดักบันไดให้พี่
เอ็งดักบันไดนั้นไหมเดี๋ยวพี่ดักบันไดนี้
กูขี้เกียจทำว่ะไอ้มาโคกูควยอะไรวะ
พี่ดักบันไดนอกนะเอ็งดักบันไดใน
เล่นเกมไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอยู่แล้ว
บันไดนอกมาบอกนะ
เออ มาแล้ว น้องพี่ตายมา เลือดเหลือ28เจอเองอะ
พี่มาตาย
สวยสวย
ไอ้ยังยึดตึกอยู่พี่
สวยยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้
ตึก ยายแหลมอ่ะแน็กไม่ให้ใครเข้าหรอก อ้าวไอ้เฮีย
ไอ้แหลมไหนมึงอ้าวเหี้ยแตกไอ้แหลม
นี่ไง นี่ไงยายแหลมเนี่ย
ตึกอิโมฮิเมะ
อีแม่อะรู้จัก
เดี๋ยวไอ้แดกแตกไอ้เหี้ยแดกแตกไอ้เหี้ยแดกแตกสัตว์
ยังไม่ยังไม่ยอมยังไม่ยอมโอ้ โหใครเขาอยู่ด้าน โอ้โหด้านล่างเยอะชิบหาย
ช่วยเขาด้วยนะข้าไม่ได้ปั๊มไอ้นี่ละ
น้องข้างหลังเกิดข้างหลังเกิด
เห็นเห็นดูอยู่พี่ โอ้โห อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยนี่ยิง
โอ้พี่คนขึ้นตึก
โนเนม
คนขึ้นตึกว่ะสกอต
พี่
ไม่สกอตแดงใครไม่รู้
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยไอ้แน็กไม่ช่วยกูยิงอ่ะเหี้ยมันเหลือ10เองเมื่อกี้
นี่เอา นี่มันตายแล้ววิ่งหาไม่เจอดิ
เออ เหี้ย
ดักทางนั้นไว้น้องดักทางเดิมไว้
กูจะตายแล้ว มันเหลือเลือด10เองเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ดักบันไดนี้
ไม่ตอนแรกอะกระสุนแจ็คปวดไงพี่แบ็คที่ โอ้ไม่กันนะไม่กันนะพี่กูไม่ตายแน่นอนเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้ไอสัตว์ เกิดหลังกูอีก
โอ้ยเฮียกูก็ตายชีพหาย
นี่ไงสัส
เฮียหมดเวลาแล้วว่ะเดี๋ยวเล่นอีกตัวหนึ่งไปละ
<laughs> เวลามีน้อยจัง
30 แล้ว
โอ้
วะ
เวลา เวลาอย่างไวเลยเฮ้ย
ยิงสองตัวจริง
พี่ไอเดี๋
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ยวแน็กดูตรงนี้ให้พี่
เดี๋ยวกลับมาไปเล่น
เออดัก
C1 ดีกว่า เฮ้ยไอคนเมื่อกี้แม่งยิงกูอยู่ไหนวะไอสัตว์
โอ้โห
เอาไอ้เหี้ยแม็กเติมเหรอเนี่ย
มันมี skin แจกคุณ
ไม่โปรเทคอะ
ใช่
โปรเทคขาวอะนะ
สวยพี่ชาย
มันแจกมา ไปกดดู protect ดี
ใครเขายิงด้าน
ฮะ
ของมันให้เราเลือกเหรอ
ล่างวะ
ไปกดไอเปลี่ยนตัวละครอ่ะแล้วมันจะมีตรง protect อ่ะมันแจก
วะ
ใครเขาจะมาเติมบ้าหรือเปล่าเนี่ยเกมเพิ่งเข้าเล่นได้2 วัน
มันต้องก็เติมซื้อโปรเทคเล่น
บ้าแล้วไม่เล่นหรอกเติมทำไม เกมฟรีไม่มีทางเติม
ของฟรีต้องล้างผ่านให้หมด
อืม
แม่เย็ดเลย
โอ้ยเฮีย
สัตว์ถ้าไม่มีหลังเข้านะมึงเตรียมตัวเลย เหี้ย
ไอ้พวกอื่นมันหายไปไหนวะไม่เห็นมันมาเลย
ไม่แล้วทำไมเองไม่ตีพี่ฟุกอ่ะ
เขาตีไม่รับ
พวกเขาไม่ตี้
เขาไม่รับ
เหรอ อ๋อ
เขาอยากมาฆ่าเราดิ
เขาอยากจะมา
เขาอยากเป็นพันธมิตร
กูเป็นโซโล่ไอสัตว์ไม่จำเป็นต้องมีปาร์ตี้
เฮ้ยตัดเลยเวลากูแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ตายด้วย
ไอ้เฮียตายได้ไงวะ
เอานักตาย
ไอสัตว์เอ้ยปืนหัวหวย
เออ ตายได้
เอาแล้วใครตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาเมื่อไหร่วะ
เออแน็กตายได้ไงวะ ไอ้ พี่เดี๋ยวแน็กมาใหม่เดี๋ยวแน็กมาใหม่เว้ย
เหลือกี่คนวะน่ะ